One, two, three, four.
สวัสดีครับ ผม เจ เอส อาร์ เอ็ม เอส มาพบกับช่องรถกระดาษ Fever กับรายการรถกระดาษเสเพครับผม ก็วันนี้นะครับผม จะ มาเป่านะครับช่วงอายุนะครับ เช่นเคยนะครับ ช่วงอายุนี้นะครับ ระหว่างนะครับผมกับน้องเขานะครับ อายุ สิบสาม ปีครับ ก็ สิบสาม ยี่สิบเก้า ครับ สิบสาม กับ ยี่สิบเก้า นะครับ ลองดูครับว่า อ่ามันจะแตกต่างกันไหม แต่ เด็ก สิบสาม นี้นะครับ ก็คือตัวเต็งนะครับ ตัวเต็งที่คือเป่าระยะ ห้า เมตรนะครับ เป่าระยะ ห้า เมตรนะ อันนี้คือเด็กที่ เป่ารถกระดาษบ่อย นะครับ เป่ารถกระดาษบ่อยนะครับ โอเค งั้น เราไปดูคลิปนั้นกันเลยครับ ผมจะเป่านะครับ คันนี้นะครับ ผมเริ่มก่อนนะครับ เจ็ดร้อย เจ็ดเมตรเจ็ด เจ็ดเมตรหก เจ็ดเจ็ดเมตรหกจุด อ่าเจ็ดเมตรสิบหกจุดสอง หกเมตร หกเมตรสามสิบห้า ให้น้องนะครับเป่า ห้าเมตรสามสิบแปดจุดห้า โอ้ยี่สิบนาที ห้าเมตรสามสิบสี่ จุดเจ็ดนะครับ